อยากทำให้คนไทยเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยสุขภาพดี เมื่อจะทำให้คนไทยโดยรวมมีสุขภาพดีเนี่ยแปลว่า Product ที่ออกไปจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยจะต้องเป็น Product ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา สอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาแพทย์ หรือว่าแพทย์ประจำบ้านแพทย์ประจำบ้านต่อยอดเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาดีในระดับหนึ่งที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบสังคมได้ ในส่วนที่ผมใช้เนี่ยที่ผมจะชอบบอกนักศึกษาเสมอก็คือว่าถ้าจะทำดีได้ไม่มากเนี่ยขอให้คนไข้ไม่โชคร้ายที่ต้องมาเจอเรานะครับ เมื่อก่อนที่ผมทำงานเนี่ยเครียดเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะด้วยเราผิดพลาดอะไรไปไหมหรือว่า เราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำให้ผลการรักษาไม่ดี แต่ว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเรา ติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างดีพอนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยให้มันถูกต้องผลมันจะเกิดขึ้นยังไงเนี่ยก็ต้องปล่อยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราไปยึดติดกับผลตรงนั้นมากเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราไม่มีความสุข สมมติว่าถ้าเราทำงานเนี่ยเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยแล้วเราตื่นมาด้วยความทุกข์เนี่ย สัก 80-90% ของวันเนี่ยผมว่าวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่ไม่ดี ผมก็จะพยายามปรับในเรื่องของ material ทุกอย่าง แล้วก็วิธีการสอนทุกอย่างเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ย ได้มีความสะดวกในการเรียนมากที่สุดตามทุก learning style ที่เขาจะเป็นไปได้ครับผม สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปในช่วง5-10 ปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือความสามารถที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะต้องไปทำงานนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพตรงนี้ให้ถึงขั้นที่เราไป ทำงานได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกงานได้ แล้วก็ปรับตัวกับงานที่เราจะต้องไปทำได้ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมเราจะเปลี่ยนไปยังไง ไม่ว่างานจะง่ายจะยากแค่ไหนเนี่ยก็ขอให้น้องๆนักศึกษาเนี่ย ปรับตัวเข้ากับงานสิ่งที่ต้องไปเผชิญนะครับ งานที่เราต้องไปทำเนี่ยบางทีมันก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ก็ขอให้ปรับตัวให้ได้นะครับ ในเรื่องการสอนเนี่ยผมจะบอกว่า อย่างน้อยเนี่ยนักศึกษาที่มาหาเราเนี่ยเขาก็มาพึ่งเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ถ้าเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้ชอบวิชาที่เราเรียนก็อย่าทำให้เขาเกลียดวิชาที่เราสอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า เด็กๆที่มาหาเราเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยพื้นฐานเดียวกัน บางคนก็เข้ามาด้วยความชอบคณะนั้น บางคนก็เข้ามาด้วยความที่ไม่ชอบคณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อาจารย์ต้อง รู้จัก ความเป็นจริงของนักศึกษายุคปัจจุบันเนี้ยตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเราจะไป บอกว่าสิ่งที่เราเคยทำได้เมื่อ10ปีก่อนหรือ20ก่อนหรือ20ปีก่อนเนี่ยนักศึกษาจะต้องทำได้เหมือนยุคปัจจุบันเหมือนอย่างที่เราคิดตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วตัวอาจารย์เองก็จะต้องปรับ ให้เข้ากับนักศึกษาไปด้วยเข้ากับโลกยุคปัจจุบันนะครับมีคำกล่าวว่า ตัวนักศึกษาเนี่ยเป็นคนที่เป็นอนาคตของประเทศแต่คนที่เป็นอาจารย์ก็จะเป็นคนที่มองอนาคตของประเทศเหมือนกันนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ในสาขาวิชาเวชบำบัดวิกฤตนะครับซึ่งมีส่วนทำให้ผมได้เข้ามาทำงานในที่นี่แล้วก็ทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยสนุกสนานแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรอยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณอาจารย์ในภาควิชานะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะครับซึ่งเคยเป็น ผู้บังคับบัญชาของผมนะครับก็ให้ความเมตตาผมเป็นอย่างดีขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ไม่ว่าจะเรียนอ่อนเรียนปานกลางเรียนเก่งมีปัญหาไม่มีปัญหายังไงเนี่ยก็ทุกคนก็ช่วยผมในการฝึกวิทยายุทธในการถ่ายทอดการเรียนการสอนได้ดีนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เลี้ยงผมมาให้เป็นผู้ให้ที่ดีตลอดเวลาแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่มีความพยายามแล้วก็เห็นคุณค่ากับงานที่ตัวเองทำนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปให้กับ คณะและก็มหาวิทยาลัยครับขอบคุณครับ